อ้าวพี่น้อง
สบายดี
แก้ใจมันพอไหม
ไปตลาดมาอีกเด้อพี่น้อง
ได้ก็มาไม่ทานเนี่ยกูไปเอา
ไปจ่ายตลาดมาอีกแล้วแม่หมอนนะ ซื้อขนมน้ำนาง
นี่เจ้าทำแตก ลูกทำแตกเลยเห็นไหมมันแตกแล้ว
ขนมนางกี้เห็ดเสี่ยวนางมน
มันนอน
ซื้อซอยเพิ่นอุดหนุนเพิ่น100,000
โซสะ
มึงไปถามเลยว่าเขาไปถามเลยกูสิบ่ไปถาม
ซื้อจะได้ก่อน
เออ 50,000 ลืม
บอกไปก่อนเลยว่ามึงบ่ได้ไปถาม
ขนมหนานมวนนี่100,000ทั้งตัวนี้ทั้งตัวนี้ อัน50,000แม่หมอนว่าผิดขอโทษเด้อยังแสนอีกเลยอุ้ยเนาะ
เดี๋ยว
50,000 กีบ
พ่อแสงจะไหน
ว่าผิดขอโทษขออภัย
ได้หลายแท้ๆเนาะ 50,000
ให้ 50,000 เลย
แมว
แมว
อันนี้ก็เพิ่นผากให้เสี่ยวเพิ่นกินนะนี่นะ
นี่เด้
เออสามอันผากให้เสี่ยวเพิ่นก็ได้
ขอบมุกขอบใจหลายๆเฮ้ย
ก็ได้เหล็กปิ้ง
หีบ <laughs> โอ้ บ่แม่นหีบเนาะ อันนี้นะมัน อันหีบต้องมีสองข้างเนาะ
เหล็กย่าง
เหล็กย่างครับพี่น้อง
30,000 60 บาท นี่หินส้มสิมาแกงใส่น้ำอาบ 20 บาท 10,000 กีบ หินส้ม ก็ได้สบู่อันนี้
กระต่ายอะ
กระต่าย
อ้อยแม่หมอนขาดบ่ได้อันนี้อ้อยนี่ 35,000 นี่ 65 บาท
เห็นนะ
โอ้ย
แมว
แมว
ซื้อสบู่อันนี้ก้อน 10 บาท
อย่าเอ้ย เก็บไปเด้อ แก้วเด้อ
อะไรเป็น
ซื้อสี่ก้อน
แก้วตอกแตกนี่เด้อ
สี่ก้อน 20,000 ก้อน 5,000 กีบ ฮ้อนขนาดไปตลาดป้าดทุกคน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโหด อันนี้ก็กล้วยซื้อมาให้ลูกนางหล่า
มันเอา <laughs> ลูก อันลูกน้อยเนาะ
ซื้อลูกน้อยให้มาให้ลูกเพิ่นนะ ลูกนางหล่า กล้วย
ไม่เห็นอะไร
9 บาทให้ลูก
บดให้มัน
มันจะขี้แค้นน่ะกินกล้วย
นี่
ต้องกินบักหุ่งสุก
กะหล่ำ
กล้วยมันขี้แค้นได้ไหม
20 บาท ยังกะยานะ อย่าเว้าหนึ่งนั่นนะ ฟังนะ เว้ามีขี้มาแกมเลย <laughs> มักแต่แรกวัน เออ อีหลีเลย
ธรรมชาติ
บ่ธรรมชาติก็อย่า บ่อยากให้เว้า ผักสองมัด 15,000
เดี๋ยวสูบปลาใส่น้อง
เอากินได้ไหม
25 บาท
หมู่บ้านเนี่ยเขาว่าก็เห็นสองม้วนถิ่มอยู่ไสวะ
เอาเนี่ยขนม
เอ้ย
หมากเล่น
แกะก็จะกินกว่าหมด
20 บาท หมากเล่น
ไอ้ลุงเพิ่นกินแน่น
แป้งนัว 60 บาท 32,000 กีบ
แซ่บเลย นั่งที่ด้วยขนมเป็นเนี่ยเนาะ
แต่ก็อ้วนๆมาฝากหมู่ เห็นอยู่หมู่อ้วนกันนะนางอันนี้กัน
เพิ่นอยู่หลังบ้าน เขาเห็นเพิ่นอยู่หลังบ้าน เห็นแต่ผัวเพิ่นเอาขนมให้
ขนมสั้น
แล้วมีแม่เฒ่าเพิ่นอยู่นะ
<laughs>
ซื้อแฟบซักผ้าซื้อในนี่ดอกทางเขานี่ดอกหันน้ำเค็มใน27,000 กีบ แต่40 กว่าบาทนั่นแหละ
กับของหวานเดี๋ยวกินอยู่ปานใดดอกขนมหวาน
ปลาแดก 1 กิโล 25,000 กีบ45 บาท
อันนี้
ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว
ปลาแดกแบบแกงหรือแบบตำแม่เนี่ย
ปลาแดกแกง
ปลาแดกแกงเนาะ
แซ่บปลาแดกนี่แซ่บแซ่บนัว
อ๋อ
ไปแล้วบ้าบักเด็กนะ มันอยู่ไซนี่
แล้วเดี๋ยวไอ้เอาอย่างน้ำเขา
พริกแดงพริกดิบ พอดีสามอันพอดี20,000 กีบ40 บาท
อะไร อะไร เจ้านาเกียวแต่งโตค่ะใครกับข่อย
ไม่ยังไงแม่ม้วนน้ำๆอยู่นี่แม่นี่ยังครับ
อัน
โอ
ไปเลาะ
นี้นะเนื้อหมู
้
ซื้อเป็ด
โอ้
ซื้อเนื้อหมู3 กิโล
มาเฮ็ดคลิปเล่าพี่น้องเฮ็ดคอนเทนต์หยังน้อบ่เนี่ยเฮ็ดหมูอัน
หมูนี่
พะโล้บ่แม่
เพราะว่า มันมีขายตามท้องตลาดนั่นสัตวแพทย์เขาตรวจคักแน่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
สัตวแพทย์เพิ่นตรวจคักแน่
เอากระถือกับสัตวแพทย์เขาเอิ้น
ฉีดยาคักแน่
หรือว่าหมอสัตว์เอาง่ายๆเว้าบ้านเฮาซะเนาะเออ
ตั้งคอยเอิ้นสัตวแพทย์
เออ
สัตว์ฉีดยาสัตว์ว่าซั่นซะ
ครับ
ดูสัตว์
หมอสัตว์เว้าง่ายๆซะ
นี่ งามงาม3 กิโลกับ300,000โลละแสน ซื้อมาไว้ที่ไม่ได้ตู้นี่แหละเศษยังกินก็ยังบ่บา แล้วสิกินแบบใดแต่ อ้นน้อยต้มพะโล้ให้กินมันแซ่บนะ หมักเลยสีมือมันเห็ดแซ่บ นี่ก็ได้มะม่วงต้นนี่สองถุง15,000 กีบ
บ่ได้5 นาทีนะแม่
65 บาท นี่แหละนี่ ของกินนั่นเลมอนเนาะ
โอ้
แล้วก็อ้าวใครสิมากินขนมน้ำก็มากินเด้อพี่น้องเอ้
อืม
ย
เรือ
<laughs> อันนี้ก็เว้านำก้นยาย <laughs> เออ
<laughs> พี่น้องเอ้ยมากินขนมน้ำเด้อ
เออ เพิ่นว่าเอ้ยนำก้นยายไปว่างั้นน่ะ
มาหน้าหน่อยเอ้ย
เออ
สาวดาราหน่อยเอ้ย มาเด้อมาเด้อนางคิงขนมหนานวลขนมหนานวล
กินไหมกิงกินดิ ขนมหวาน
มากินอยากงั้นก็กินโลด
หวานคักๆสมชื่อว่าหวานแต่ก็แซ่บ
เลือกกิน นี่ขนมสั้นขนมอันนี้นั่นแล้วเห็นจะเป็นดอกงามเท่านั้นนี่
สมชื่อขนมหวานของแท้
ไม่เสียบอกขนมมัน
อืมเขาเจ้าเฮ็ดเป็นรูปหมากมะระกินไหมเฮ็ดรูปหมากมะระกินไหมแม่อันนั้นน่ะ
เผือกอะไร ฮะ
เฮ็ดรูปอันที่เฮาซอยหมากมะระกินมากินกับก๋วยเตี๋ยวอันเด้เออเฮ็ดรูปหมากมะระกินน่ะ
อันนี้ บ่ นี่ขนมหนานวลนี่แซ่บ
ใช่มะพร้าวบ่
ซื้อ50,000 กีบซื้อลำนาง กี้เสี่ยวนางมน เป็นเห็ดขนมขาย
ผู้เล่าอันไปรับไปส่งนั่นล่ะเนาะแม่เนาะ
ผู้ไปหับไปส่งนั่นล่ะ
อืม
เออเอาบวงมาให้แม่ในแม่สตักกินมันจังบ่เปื้อนมือ ไว้คำแพงก่อนเท่าแข็ง
<laughs> เอาแพงก่อนดอกเดียว
คำแพงก่อนเท่าแข็ง
มีเงินก่อนเราจะไปตัด กันนั้นหน้าถามว่าเจ้ากล้าหรือเปล่าเจ้ามีเงินมันสิย่านมันจะอยากตัดประสันแม่เลยมันมีย่าน เจ้าจิตใจเกินร้อยกันแม่ป้อมนะ
โอ้ย เขาก็ใส่สลบให้เจ้า
เนาะ
บ่แม่นเขาสิให้ฮู้เรื่อง ฉีดยามึนใส่สลบให้เจ้าบ่ฮู้เมื่อยังเพิ่นเจ้าฮู้เมื่อมาเขาแล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม
คือข่อยไปเฮ็ดมันนั่นแหละข่อยไปเฮ็ดมันเขาจะมีแต่ใส่สลบ
มันในแซ่บหรือเปล่า
กินได้ไหมแซ่บกันนะเปลือก
จะเผือกนะ
ข่อยบ่ได้ฉีดยามึนเด้ข่อยเฮ็ดมันนี่
ว่ามันได้เลยแบบ
เขาใส่สลบได้ข่อยน่ะ
โอ้สลบเลยเนาะ
สลบตายไปเลย แล้วฮู้เมื่อมาแล้วลูกเบิ่งอ้าวเขาปาดแล้วเนาะว่ะ เอาแล้วแล้วว่ะ ดูว่าอย่าปาดเลยคิดว่าตัวเองให้ยังไม่ได้ปาดอย่าเด้อท่านหมออย่าปาดเด้อเขาบ่ปาดเลย
เอออย่า
โอ้ยบ่ปาดได้ได้นางเขาแล้วเรียบร้อยแล้วเขาติดให้เรียบร้อย
บ่รู้สึกติแม่
บ่รู้สึกหยัง นอนไม่ติอยากนอน
เออยาสลบเนาะ
โอ้ยสามมื้อยังอยากนอนอยู่หั่น
อืม
หมอว่าอย่านอนหลายลูกยางแน่
สมมติในหมอเขาเก่ง นั่นลุง
ตะกี้ใส่สลบนะ ไปใส่ยามึนนะเดี๋ยวนี้ดอกเห็ดมันเขาใส่ยามึน
อืม
ปาดโดด
เรากินแหละ
หืม
มันเรากินแหละ
โอ้ยกินรสเจ้าน่ะ
กินอยู่เลย
น้ำมันต์เจ้าแล้วกินซ้ำนั่นน่ะนั่น แต่ก็ดีใจมัว
กินได้ไหม
แม่เนาะกินแล้วแม่ผมกินแล้ว
อันนี้เด้
เอามาเลย
อ่ะซีมึงด้วยนี่นะ
อยากกินกัน
อันดีใจตรงคนฝากเข้านี่แหละนะแม่เนาะ
อืม
ผู้บนเฮ็ดไปอุดหนุนเราเนี่ยได้อยูเซโน่นะแม่เนาะ
สิ้นเดือนเขาก็เมื่อแล้ว เขาจะเมื่อทักแขกแล้ว
โอ้ไปบ้านผัวมัน
ไปเฮ็ดธุรกิจอยู่บ้านคุณ
โอ้บ่ได้อยู่พี่แล้วบัดนี้
ชีวิตเฮ็ดขนมขายอยู่ท่าแขก
โอ้
บ้านนี้
อยู่ไกลแท้
เว้าแต่เกิดฮอดบัดเดบัดเดแม่เจ้านี่ไปท่าแขกจากโลแม่
ร้อย
คือว่าล่ะชีวิตคนเฮานะแม่เนาะ
ร้อยกว่าโลน้อยหนึ่ง
ต้องไปหาหมองอีของที่ได้เงินพุ่นละเนาะ
เดี๋ยวพูดมันตลาดไงมันขายดีกว่าอยู่พี่
เออ
อยู่พี่มันตลาดน้อย
ขนาดว่าเซโน่ผมว่าใหญ่แล้วยังว่าน้อยกันติแม่
มันตลาดน้อย ตลาดเป็นไง
เออ
ตลาดตะแขกมันใหญ่กว่านี้
เออครับ ดิ้นดิ้นไปแล้วพี่น้องคนเฮา หมองใดที่ได้เงิน
แซ่บอยู่
เรียบ
ไม่ลงเด้อราคาเป็ด
แม่นเจ้าจังหน้าที่อันนี้แปดเครื่องแล้ว
โอ้ยเอาหอดชีพแล้ว
เก็บแล้วเนาะ
ไปสิไปเอาสำนั้น เออเดี๋ยวที่โทรถามนั่นอีนางดอก ลงสีเขามันนี่นะว่าหรือว่าอยู่หน้าหม้อเป็ดนะ ลงสีเขายุจับให้
อร่อยอร่อยเอากิน
แซ่บพอแล้ว จะหาอย่าง
ทิ้งคือเอาจอกน้ำให้แม่นะจอกน้ำที่แม่ใส่น้ำแข็งนะแม่ใส่เป๊ปซี่กินเนี่ยเมื่อคืนนี่ยังอยู่แม่ดูดกินยังมันหมดนะ อยู่เทิงอยู่เทิงนะตั้งอยู่นี่ประตูทางเขา จะกินน้ำ
โทรหาเบิ่งเนาะโทรหาแม่ลงอ่ะ
โทรหา
แม่ลงเราเลี้ยงเป็ดอยู่บ่
โทรหาอีนางโลด
อีนางมันอยู่เฮือนอีห่านี่มันบ่อยู่จักเทื่อ
มันสีเขา มันไปใช้มันสีเขา มันอยู่ห้องสีเห็นไหม
เมื่อยเลยเจ็บท้องเจ็บใส่
ตอนเช้าเนี่ยอยู่ห้องสีสีเขามันมือ พูดรอบ3-4 โมงแล้วไปขายเลขกันไป
เฮ้ยนางนาง อันแม่โตเรามีเป็ดอยู่บ่เฮ้ยอยากซื้อเป็ดมากินนี่ บอกเองในเด้อถามแม่ในเด้อฝากถามแม่
โอเคเนาะครับเนาะ
เรามีเป็ดขายอยู่บ่
โอเคพี่น้องบาย